เมื่อกี้ก็ทำให้ผมนั่งคุยคนเดียวอีกแล้วนะฮะ ยังไม่ได้บอกว่าถ้าไม่เสียบมีดกับไม่มีตรงนี้ฮะ จะสามารถ เล่นเจ้า DX Sengoku Driver ได้เองหรือเปล่าครับผมตอบก็คือเล่นได้นะ เสียงของเฟซผีนี้จะเป็นไกมูนะ ก็คือ ไม่มีอะไรไปดันสองตัวนี้หรือว่าตัวแฮกเสียงนะฮะ โอเค ก็ตามนั้นแหละครับ ถ้าไม่คุณผู้ชมไม่เชื่อนะเรามาลองดูกันก็เปิดสวิตช์ ขอจัดกล้องแป๊บครับ เดี๋ยวเราลองเอาออกซิสักตัวมาใส่นะ เอา orange เลยฮะ เอา banana ดีกว่าผมชอบ เปิดสวิตช์ เล่นได้ครับ จะเป็นเสียงของไกมูนะฮะ ก็คือไม่มีตัวอะไรไปดันไอ้พวกสองตัวนี้แล้ว ถ้าเราดันนะครับ เอาผมดันตรงบนดีกว่า เล็บไม่มี จะเป็นเสียง ของริวเกนขึ้นมานะ เอาใหม่ฮะ เราเอาแล้วก็ล็อกออนใหม่ แล้วเราก็จะสามารถหมุนตัวนี้ด้วยอยู่นะฮะ ถ้ามีหมุนได้เราต้องหมุนได้นะ ถ้ามีฝือก็ลองเอาอะไรหล่อดูฮะ ปรากฏว่าเล่นได้ครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะ ที่ผมเพิ่งรู้จากพี่ผมมา แล้วก็วิธีแฮกเสียง จะลองค้นหาดูนะฮะ แล้วมาสอน กันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนใน part 3ครับ สวัสดีครับ